น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ต่อยจากผลงานเพลงกันแล้วกันครับ ลา นางเอ๋ย ละสาวผู้ฟัง นอลำอาย ในหัวใจว่างแน่บ่คำเอ๋ย รูปบ่ลอ พอสำอายขอจองไว้ได้บ่ นาง และน้องสาว เอา บ่ฮะ ลาลาลา ว่าลาบ่ เลี้ยวไปคือสีแหล่ๆจากข้างล่าง <laughs> ลาน้องสาว ลาคานแม่นใจเจ้าวางอยากไปหน้าแงนอเคียงเธอ หลงละเมอแต่นำสาวผู้นั่งฟังแงนอลำอาย ผู้นั่งฟังแง นอลำ อาย ครับ สวัสดีพ่อแม่ที่มาเมื่อนี้เด้อสุขสุขคนกันแล้วกันครับ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไอ้นอ มีอภัยนอคนที่มาเป็นพ่อมากับแฟนหรือว่ามากับโม ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งสิ่งตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือโม ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองที่เฝ้า มองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลองฮอดกลอนลำพออยากโดดเวทีไปเว้านำหากสาวฟังลำเกิดอยากขอเบอร์โทรโอดว่าโลเทละนอหัวใจ เห็นสาวใดก็บ่คือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอายเป็นกระเตอกระเตินอยากเว้านำเพิ่นเด้ผู้สาว คนงาม ตาวันจำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีแฟนแล้วบ่จะขอเบาหรือถามรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นที่ได้ดังเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักบงอายสิมาหอดยามนาหยุดบองอายสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำ เข้ามาเริ่มพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ยอมใจจำอย่าสาวฟังลำตัวอายบ่ว่าหัวใจช้ำอย่าสาวฟังลำตัวอายบ่ว่ามีหน้าเตือนหน้าอย่าเริ่มเดือดสะบงพอละทรงคงได้สะเบินแบบเพิ่นมาละเพิ่นเขาสู่พี่ อยากตอนเวที ไปน้ำเจ้า ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบ
ละพ่อจะเปิดผ้าม่านกา เชิญมานาฟังลำเพลิน ใส่กระบอกนักเขินเขินมาเสินกันอยู่ริมหาด ฟอนสันกัน อยู่ริม หาด รับสมัครในโซนไม่จำกัดอายุค่ะ เย้ คนประยานผัวขอเสียง FC สาวหน่อยเพชรบานแพงสุคนลุกก่อนน้ำกัดเด้อค่ะ สะอ้อนหนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจบดิงเจ้าเบาพันโลกาจะเปลี่ยนพันโลกาจะเปลี่ยนพันในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำอ่อยทั้งลำเตยลำเพลินลำโบโอดพอโยเธอกินบดบาดอีนักนั่นเสือดี หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อไรจะย้อนขึ้นบ้านนามาลำมาแล้วแนวกันมาสู่ลำโมก็เอิญละเพิ่นนั่นโฟ ลา คนลายนัดกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารมหน้าไปที่หมอลำกระเทยน้อยก็ป้อนงามกระเทยสวยก็หน้างามโอ้โหได้สับปะรางเพิ่นเป็นใจแต่ตาได้สับปะรางเพิ่นเป็นใจเด็บหัวซ้ายมาไหลต้องโยไปก็แต่มาล่อเราก็ได้ต้องละเบิดละเบิดสวรรค์หัวใจ